ภาพที่คุ้นตาชาวไทยอยู่เสมอ คือภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ประทับนั่งกับพื้นดิน และรับสั่งกับชาวบ้านอย่างใกล้ชิด โดยไม่ได้ทรงถือพระองค์แม้แต่น้อย ดังที่สมเด็จพระบรมราชินีนาถทรงเล่าว่า
พระเจ้าอยู่หัวไม่ยอมให้ไปยืนค้ำหัวพูดกับราษฎร ถ้ายิ่งเป็นเวลานาน ท่านต้องการให้นั่งลงพูดกับเขา ข้าพเจ้าก็คลานรับประชาชนตลอดเลย เป็นกิโลเลย ท่านมาดูหัวเข่าข้าพเจ้าเดี๋ยวนี้สิ ดำปี๋เลย
เมื่อเสด็จไปทรงเยี่ยมราษฎร ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีเต็นท์ไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ เป็นเสาไม้ไผ่ขึ้นมาแล้วก็มีทางมะพร้าวเนี่ย มาวางกั้นแดดเท่านั้นเอง แล้วก็สิ่งที่พระองค์ท่านทรงทำก็คือลงจากรถพระที่นั่งทรงพระดำเนินไปเยี่ยมชาวบ้าน สมเด็จพระบรมราชินีนาถก็เสด็จพระราชดำเนินขึ้นบ้านชาวบ้านก็มี แล้วก็บางครั้งก็งงว่าใครมาเมื่อแรก แล้วก็วิ่งกันมาทั้งชุดนั้นๆน่ะ จากชุดที่มอมแมม ก็ไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวอะไรเลย ทำนาอยู่ตะโกนมาก็วิ่งมาว่าเนี่ยพระเจ้าแผ่นดินได้มาถึงบ้าน ได้มามองเห็นได้มาเฝ้าพระองค์ท่าน ก็พระองค์ท่านก็เสด็จ ขึ้นไปทางบันไดนั้นล่ะค่ะ ขึ้นไปประทับที่นอกชาน แล้วก็ ปทุมปไทยบุกหม่อนเลี้ยงไหม ก็เอากระด้งไหมออกมาถวายทอดพระเนตร
นับเป็นพระราชจริยวัตรอันงดงามของทั้งสองพระองค์ ที่แม้ว่าจะผ่านมานานเพียงไร ก็ยังคงเป็นภาพที่ประทับใจประชาชนมิรู้เลือน นับเป็นบุญของคนไทยในรัชสมัยนี้ที่ฟ้ามิได้สูงเกินกว่าแผ่นดิน